สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็นดวงแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะเนาะวันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำในหัวข้อนะคะ เสียงเรียกร้องจากภายในใจของคุณนะนะคะ ว่าเสียงภายในใจของคุณ เสียงที่อยู่ภายในตัวของคุณนะ เขาได้เรียกร้องอะไรจากคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่นุ้ยขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูก่อนเลยนะนะคะ ขอดูพลังงานขอเช็ค energy ของคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะ ว่าคุณมีพลังงานตรงกับสิ่งที่พี่หมอพี่หมอจะพูด สิ่งที่พี่หมอจะอ่านจากหน้าไพ่วันนี้ไหมตรงไหม ถ้าใครตรงไปต่อด้วยกันได้ แต่ถ้าใครไม่ตรงยังไง นะคะ สามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้ เพราะนั่นยังไม่ใช่ พลังงานของคุณนะคะเนาะหรือถ้าใครอยากดูดูต่อได้นะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราขอสามใบนะ สิ่งไหนเนาะที่เรียกร้องนะคะ อืม เห็นไหม อืมขอแค่สามใบแล้วกัน นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานของคุณบ่งบอกว่านะคะ พลังงานของคุณนะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็กระตือรือร้นขวนขวายรักการเรียนรู้เป็นคนที่ กล้าทำกล้าคิด แล้วก็เป็นคนที่พบปะผู้คนเยอะแยะมากมายนะในวงสังคมหรือเจอกับผู้คนเยอะแยะนะคะ คุณเป็นคนเก่งในเรื่องการงานนะ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจปกป้องผู้คนได้ แล้วก็สามารถที่จะ take care ดูแลผู้อื่นได้โดยไม่มีข้อแม้นะคะเนาะอ่านะคะ เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ทันต่อโลก ทันต่อเหตุการณ์ เป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึง Emperor ขึ้นมา คุณเป็นคนที่ปกป้องคน เป็นคนที่เอ่อเมตตา แล้วก็เป็นคนที่สามารถดูแลคนได้เยอะๆ หรือมีความกล้าหาญ มีความแข็ง มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึง เป็นคนที่พึ่งได้ เป็นคนที่มีเมตตาจิตนะคะเนาะคุณนะนะคะ Emperor ขึ้นมาเป็นคนที่ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อนนะคะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมหรือช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีนะคะ เป็นคนใจถึง เป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มุทะลุดุดัน ได้ทำในสิ่งใดแล้ว คุณทำไม่ย่อท้อ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงใจตัวเอง หรือไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ คุณช่วยเขาแบบหัวชนฝา คุณสู้ไม่ถอย เพราะในเรื่องของคนอื่น คุณเป็นคนที่นะคะพูดจริงทำจริงแล้วก็เป็นคนที่ รับปากใครแล้วเป็นคนที่จะต้องทำให้ได้ไม่ว่าตรงนั้นจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนแต่ถ้าคุณได้รับมอบหมายภารกิจแล้วหรือคุณได้รับการขอร้องความช่วยเหลือหรือคุณได้ช่วยเหลือใครแล้วคุณจะต้องทำให้สำเร็จนะคะเนาะนี่คือพลังงานของคุณนะนี่คือพลังงานของคุณนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยว่าทำไมเสียงเรียกร้องจากภายในใจของคุณเขาเรียกร้องเพราะอะไรเขาทำไมถึงจะต้องเรียกร้องนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อืมนะคะ ให้คุณเป็นต้นไม้แข็งให้คุณเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณ เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นมากเกินไปให้ความเมตตากับคนอื่นมากเกินไปโดยที่ไม่มีขอบเขตนะคะสักวันหนึ่งต้นไม้ใหญ่อย่างคุณนะคะก็อาจจะล้มได้ก็อาจจะเอ่อเหนื่อยล้าก็อาจจะแห้งเหี่ยวและเฉานะคะเพราะการที่คุณเป็นผู้ให้มากเกินไปมันได้ทำลายจิตใจของคุณทำลายตัวตนของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเยอะแต่ก็เป็นผู้ให้เยอะเหมือนกันนะคะการให้ของคุณไม่ได้ผิดตรงไหนแต่การให้ของคุณต้องให้แบบมีขอบเขตต้องให้แบบไม่เบียดเบียนใจตัวเองบางครั้งคุณให้เขามากเกินไปจนต้อง ลำบากใจตัวเองในหลายๆครั้งแต่คุณก็พูดไม่ได้เพราะคุณต้องการที่จะช่วยเหลือเขามีความสงสารมีความเมตตาแต่สิ่งที่คุณจะต้องเมตตามากที่สุดคือตัวของคุณเองคือเสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณเองว่าคุณเหนื่อยไหมหัวใจของคุณเหนื่อยแค่ไหนแล้วหัวใจของคุณได้พักบ้างไหมคุณรักตัวเองบ้างไหมสิ่งที่คุณจะให้เขาได้คุณให้ได้แต่ถ้าคุณรักตัวเองก่อนคุณต้องรักตัวเองก่อนก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะเนาะไพ่สิ่งภายในใจของคุณพี่ไพ่ได้บอกมาผ่านทางพี่ไพ่มาแล้วเนาะนี่คือเสียงเรียกร้องจากใจของคุณนะคะเสียงภายในของคุณนะเขาเหน็ดเหนื่อยเขาเมื่อยล้าเขา เขาเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ไปนะคะบางคนให้ไปแล้วนะคะบางพลังงานที่ให้กับคนทุกข์คนยากคนลำบากหรือคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณเวลาที่คุณให้เขาไปแล้วเนี่ยเขาบางคนอาจไม่เห็นค่าของคุณก็ได้นะเวลาที่คุณให้ค่าเขาไปให้ความช่วยเหลือเขาไปให้ความเมตตากับเขาไปนะคะคุณควรให้แบบมีขอบเขตให้แบบ ไม่ใช่ให้ใครไปเรื่อยไม่ใช่ช่วยใครไปเรื่อยนะคะเนาะให้กับคนที่ควรให้ช่วยกับคนที่ควรช่วยเมตตากับคนที่ควรเมตตาเท่านั้นนะคะเนาะนี่คือเสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณนะคะเนาะเสียงจากภายในใจของคุณเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะ นะคะ สิบดาบขึ้นมาพลังงานของคุณบอกเลยว่าสักวันหนึ่งถ้าคุณช่วยเหลือหรือคุณให้เขามากเกินไปคนพวกนั้นจะยืนด้วยลำแข้งลำขาตัวเองไม่ได้นะคุณจะต้องปล่อยเขาบ้างนะคะปล่อยเขาเนาะแต่บางพลังงานเบียดเบียนคุณมากเกินไปจนทำให้คุณต้องท้อทำให้คุณต้องเอ่อความเข้มแข็งความกล้าหาญของคุณมันต้องบั่นทอนชีวิตคุณบั่นทอนจิตใจคุณทำให้คุณต้องเอ่อเหนื่อยล้าทำให้คุณต้องเอ่อเผชิญกับปัญหาซึ่งมันแบบเบียดเบียนตัวเองอย่างมากเบียดเบียนใจตัวเองทำให้คนเอ่อทำให้คุณเป็นทุกข์เองนะคะเนาะการช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไปทำให้ใจคุณเป็นทุกข์เบียดเบียนตัวเองนะคะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะเพราะบางครั้งการที่เราไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่การช่วยเหลือควรช่วยเหลือกับคนที่ควรช่วยเหลือเท่านั้นและควรมีขอบเขตมีลิมิตในตัวเองนะคะเนาะเนี่ยพลังงานของคุณเหมือนคุณแบกรับแบกรับอะไรเยอะๆเป็นคนที่ ช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้ถามตัวเองเลยไม่ได้ถามใจตัวเองเลยว่าเหนื่อยแค่ไหนนะคะ เสียงเรียกร้องภายในใจของคุณมันจะไม่ไหวแล้วนะนะคะ อืมเนาะเห็นไหมคุณดีเกินไปคุณช่วยเหลือเกินไปคุณมีเมตตาเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าคุณน่ะทำเพื่อคนอื่น มามากมายหลายครั้งบางเวลามันอาจไม่ใช่เพราะเรื่องของคุณนะคะแต่คุณเสียสละกับคนอื่นมากเกินไปแบกรับอะไรที่มันหนักจนเกินไป โดย โดยที่ไม่มีขอบเขตจนทำให้ผู้คนที่นะนะคะ ที่คุณให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ เขาเคยตัวจนเป็นการแบบทำร้ายเขาทางอ้อมอ่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับคือการที่คุณคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคุณเข้าใจไหมคะเวลาเขา บางครั้งอ่ะเขาอาจจะไม่ไม่แบบไม่สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองได้เลยนะเพราะมันคือการถูกช่วยเหลือตลอดเวลานะคะแล้วสิ่งที่ลำบากที่สุดก็คือคุณนะคะคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหนื่อยทั้งจิตใจแบกรับภาระทุกอย่างคุณจะต้องปล่อยวางปล่อยทิ้งปลดแอกนะคะบ้างแล้วนะนะคะนี่คือเสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณเหนื่อยไหมถ้าคุณเหนื่อยให้คุณพักท้อไหมท้อได้แต่อย่าถอยแต่การที่คุณไม่ช่วยไม่เลือกที่จะหยุดไม่ช่วยเหลือคุณน่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ว่าการที่คุณไม่ช่วยเหลือแล้วคุณจะเป็นคนไม่ดีมันไม่ใช่แต่การช่วยเหลือคุณจะต้องรักตัวเองก่อนแล้วคุณมีกำลังและคุณมีกำลังมีความสามารถเติมพลังให้กับตัวเองแล้วคุณค่อยส่งไปถึงผู้อื่นนะคะนะนี่คือเสียงเรียกร้องจากภายในใจของคุณนะนะคะที่พี่หมอต้องบอกคุณว่าพี่หมอเห็นพลังงานของคุณคุณเป็นผู้ให้คุณเป็นผู้ที่เสียสละคุณเป็นคนที่แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าตัวของคุณนะไม่เคยเรียกร้องอะไรจากภายในของคุณไม่เคยเรียกร้องแต่ครั้งนี้ใจของคุณเสียงภายในของคุณเขาได้เรียกร้องออกมาแล้วนะนะคะคุณควรปล่อยวางคุณควรหยุดนิ่งคุณควรคุณควรให้ การปฏิเสธกับคนเหล่านั้นบ้างนะนะคะเพราะใจของคุณมันแทบจะไม่ไหวการเป็นต้นไม้ใหญ่การมีรากฐานที่ดีการเป็นคนที่เข้มแข็งไม่ใช่ว่าจะต้องช่วยเหลือคนอื่นเสมอไปนะคะเนาะคุณควรรักตัวเองคุณควร คุณควรที่จะมองเห็นค่าตัวเองนะคะคุณไม่ควรที่จะมองคนอื่นที่สำคัญไปกว่าตัวเองการที่ช่วยเหลือคนอื่นมันก็ไม่ได้ผิดแต่เราต้องรักตัวเองก่อนเราต้องเยียวยาตัวเองก่อนเราต้องดูแลใจตัวเองก่อนนะคะนี่คือเสียงเรียกร้องจากใจของคุณใจของคุณมันได้น้อยใจนะคะมันได้น้อยใจในบางครั้งบางเวลาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะสิ่งที่ภายในใจของคุณอยากจะบอกถึงคุณนะคะ เห็นไหม คุณต้องอยู่กับตัวเองบ้างคุณต้องดูแลตัวเองบ้างคุณต้องใส่ใจตัวเองบ้างฟังเสียงข้างในของคุณบ้างนะคุณต้องกลับมาอยู่กับความ คุณต้องกลับมาอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดกลับมาฟังเสียงหัวใจของคุณบ้างนะนะคะว่าข้างในของคุณมันเหนื่อยแค่ไหนนะนี่คุณต้องให้เวลาให้โอกาสกับตัวเองบ้างนะไม่ใช่คุณจะต้องไปให้โอกาสกับคนอื่นให้เวลากับคนอื่นนะคะเนาะอืมนะ นะคะเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดอีกนะคะเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะเติบโตมาด้วยการที่พ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่อาจจะบอกว่าต้องเป็นคนดีต้องเสียสละต้องเอ่อเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้คนต้องให้การช่วยเหลือต้องไม่มองข้ามต้องเป็นคนที่ดีที่สุด ใช่ตรงนั้นก็ใช่แต่ว่าถ้าการช่วยเหลือคนไปแล้วบางครั้งคุณช่วยเหลือโดยที่คุณไม่ได้หวังผลตอบแทนคุณช่วยเหลือเพราะเต็มใจคุณช่วยเหลือเพราะการที่ช่วยเหลือแล้วจะมองว่าคุณเป็นคนดีนะคะตรงนั้นบางครั้งคุณก็เยอะเกินไปทำเยอะเกินไปนะคะมันไม่ได้เป็นผลดีกับคุณเลยนะไม่ใช่การเห็นแก่ตัวแต่คุณต้องกลับมาดูแลใจตัวเองบ้างนะคะเนาะเนี่ยเห็นไหมคุณควรมองค่าของตัวเองไม่ควรมองค่าของคนอื่นเยอะเกินไปนะคะบางครั้งคุณให้เขาไปบางพลังงานไม่ตอบรับ บางพลังงานไม่ได้ดีกับคุณนะคะเพียงเพราะนะคะเพียงเพราะเขาใช้คุณเป็นเครื่องมือหรือเพียงเพราะเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ นะคะพอเขาได้รับความช่วยเหลือตรงนั้นแล้วเขาไม่สามารถมองเห็นค่าของคุณเลยไม่เคยมองเห็นค่าของคุณนะเพราะว่าคุณเท่านั้นที่จะมองเห็นค่าตัวเองนะคะคุณควรจะมองเห็นค่าตัวเองและคุณควรจะต้องเยียวยาตัวเองคุณควรจะต้องอยู่กับตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากกว่านี้นะคะนี่คือสิ่งเรียกร้องจากข้างในของคุณ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยเนาะนะคะ คือบางครั้งอ่ะ บางครั้งนะคะบางครั้งบางเวลามันคุณอาจจะถูกสวดสอนมาว่าให้ปกป้องช่วยเหลือผู้คนนะ แต่บางครั้งคุณก็ต้องอ่า ยอมปฏิเสธบ้างนะ ไม่ใช่ว่าจะการไม่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วจะไม่ใช่คนไม่ดีมันไม่ใช่ คุณจะต้องดูแลตัวเองบ้าง การที่รักตัวเองเป็นน่ะ ถ้าคุณไม่รักตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง หรือคุณไม่ได้มองถึงสิ่งสิ่งในสิ่งภายในของคุณที่เรียกร้องมา มันคือการทำลายชีวิตของคุณนะคะเนาะ และจะไม่มีคุณใครช่วยเหลือคุณเลยนะ เพราะคนเหล่านั้นเขาไม่ได้เห็นค่าในพลังงานในตัวตนในสิ่งที่คุณช่วยเหลือหรือมีความเมตตากับเขานะคะ นี่คือสิ่งเรียกร้องจากภายในของคุณนะคะ อ่า นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเลยนะ อ่านะคะ เก้าดาบขึ้นมาต้องบอกว่า ต้องบอกว่าพลังงานของคุณตอนนี้ คุณต้องเคลียร์ คุณต้องกลับมาดูใจตัวเอง คุณต้องเคลียร์ก่อนนะคะเนาะ แล้วค่อยเอ่อไปช่วยคนอื่น ค่อยส่งต่อไปถึงผู้อื่นได้ ถ้าคุณไม่เคลียร์ใจตัวเอง ถ้าคุณไม่กลับไปดูพลังงานของตัวเองนะคะ จะบอกเลยว่าสักวันหนึ่งคุณต้องล้มนะ ล้มเพราะคนอื่น ล้มเพราะความเมตตากับคนอื่น ล้มเพราะการเสียสละมากเกินไป ล้มเพราะการไม่รักตัวเองนะ ตอนนี้พี่หมอต้องบอกเลยนะว่าใจของคุณอ่อนแอมาก ใจของคุณต้องสู้ เหมือนกับคุณเนี่ยนะคะ ให้โอกาสคน หรือคนที่คุณให้โอกาส หรือคุณคุณให้ความช่วยเหลือเขา บางครั้งคุณเหน็ดเหนื่อย แต่เขาไม่ได้เห็นค่าตรงนั้น และเขาก็สามารถทำให้คุณเนี่ย เป็นพลังงานที่ติดลบได้ โดยที่ไม่ใช่เรื่องของคุณอะไรประมาณนี้ คุณต้องกลับไปเคลียร์ใจ ดูใจตัวเองนะ ตอนนี้พี่หมอบอกเลยว่าสิบดาบเก้าดาบ มันเป็นอะไรที่ต้องเอ่อกลับไปชาร์จแบตพลังงานตัวเองนะ กลับไปอยู่กับตัวเอง กลับไปฟังเสียงข้างในตัวเองนะคะ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหมอนนะคะ แล้วคุณจงอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด ฟังเสียงภายใน เยียวยาตัวเองนะคะ เนาะ อืม นะคะ เนี่ยเห็นไหม บางครั้งบางเวลาคุณต้องแบกรับ หรือบางครั้งบางเวลาคุณจะต้องเอ่อทำเพื่อผู้อื่น มาในหลายๆเรื่องที่คุณต้องรับอ่ะ เห็นไหม คุณต้องแบก ต้องอุ้ม ต้องถือ ต้องโยงขนาดไหนนะ นะคะ ตรงเนี้ยนะ ข้างในหัวใจของคุณมันโอนเอ็น มันหวั่นไหวนะคะ มันเป็นคลื่นน้ำแล้วเห็นไหม เห็นไหมคะ มันเป็นคลื่นน้ำ ความเหนื่อย ความล้า ความที่ต้องแบกรับสิ่งต่างนะคะ คุณควรจะหยุดนะคะ คุณควรจะหยุด ควรจะปล่อย คืนนี้ให้ถามใจตัวเองว่า นะ คืนนี้ให้ถามใจตัวเองว่า สิ่งที่คุณเหนื่อยล้า นะ สิ่งที่คุณเหนื่อยล้า สิ่งที่คุณทำมากเกินไป สิ่งที่คุณให้มากเกินไป สิ่งที่คุณเมตตามากเกินไป ใจคุณได้รับอะไร ใจคุณเหนื่อยไหม ถามใจตัวเองนะ ใจคุณน้อยไหม น้อยใจน้อยคุณไหมนะ นี่คือเสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณ ก้นบึ้งจิตใจของคุณนะคะเนาะ ให้ถามใจตัวเอง ให้อยู่กับใจตัวเอง ให้เยียวยาตัวเอง ไม่ว่าคุณจะแก่งจะแข็ง จะขยันจะเป็นผู้นำมากขนาดไหนจะเป็นผู้เสียสละและเป็นผู้ให้ขนาดไหนสักวันหนึ่งการให้ของคุณแบบไม่มีขอบเขตการช่วยเหลือแบบไม่มีขอบเขตไม่มีลิมิตมันคือการทำกลับมาทำร้ายตัวเองนะคะเนาะเนี่ยเห็นไหม นะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้เห็นค่าของคุณนะเจ็ดดาบไม่ได้เห็นค่าของคุณ คือบางครั้งบางพลังงานบางคนเนี่ยเคยตัวนะคะเพราะมีคุณเป็นที่พึ่งเพราะมีคุณเป็นที่ยึดเหนี่ยวเพราะมีคุณคอยช่วยเหลือยื่นมือยื่นโอกาสยื่นความเมตตายื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้คนเหล่านั้นนะคะคนพวกนี้เขาไม่ได้หวังดีกับคุณนะเขาไม่ได้หวังดีกับคุณแต่คุณนะหวังดีกับเขานะคะเนาะตรงนี้นะเสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณข้างในเขาได้บอกมาเห็นไหมนะคะสักวันหนึ่งถ้าคุณไม่กลับไม่รีบกลับมารักตัวเอง สักวันหนึ่งคุณก็จะต้องมาพ่ายแพ้กับตัวเองคุณจะต้องมาเจ็บช้ำตัวเองคุณจะต้องมาเหน็ดเหนื่อยจิตใจของคุณจะต้องบั่นทอนตัวของคุณจะต้องบั่นทอนนะคะเนาะนะตรงเนี้ยเสียงเรียกร้องในจิตใจของคุณนะที่เขาได้บอกมานะเขาสู้ไม่ไหวเขาทนไม่ไหวนะคะเนาะนะคะนะไม่ว่าเราจะเก่งเราจะแกร่งแค่ไหนแต่การที่เราให้เราต้องมี limit การที่เราช่วยการเมตตาของเราเราจะต้องมี limit นะคะเนาะไม่ใช่ว่าเราจะให้โดยที่ไม่มีขอบเขตไม่ใช่ว่าเราจะต้องช่วยเหลือตลอดไปนะคะนะะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายเห็นไหม การที่ความมีเมตตาของคุณไม่ใช่จะต้องช่วยเหลือตลอดไปนะคะคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองคุณต้องกลับมาเยียวยาตัวเองมาฟังเสียงเรียกร้องข้างในของคุณนะนี่คือสิ่งที่คุณควรจะให้นี่คือสิ่งที่คุณควรจะให้รางวัลกับตัวเองคุณควรจะให้รางวัลกับชีวิตของคุณคุณควรจะให้โอกาสกับชีวิตของคุณคุณควรที่จะกลับมาเยียวยาและมาดูใจของตัวเองมาฟังเสียงเรียกร้องของตัวเองว่าเขาต้องการคุณแค่ไหนเขาต้องการให้คุณหยุดพักแค่ไหนนะคะนี่คือเสียงเรียกร้องจากภายในของคุณนะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องให้โอกาสให้ความรักกับจิตใจตัวเองแล้วคุณควรจะให้รางวัลชีวิตตัวเองนะคะเนาะนี่คือสิ่งที่เขาบอกกับคุณนะนะคะนี่คือสิ่งที่เขาบอกกับคุณให้คุณหยุดเหน็ดเหนื่อยให้คุณหยุดทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะนะอ่ะพี่หมอขอใต้สำรับนะคะเนาะเนี่ยเห็นไหม คุณจะต้องเติมพลังงานให้กับตัวเองชาร์จแบตให้กับตัวเองคุณจะต้องกลับมา มองค่าของตัวเองกลับมาฟังเสียงจิตใจตัวเองฟังเสียงตัวเองนะคะเพราะนั่นคือการที่จะ ผลิดอกออกผล ริเริ่มแตกเริ่ม เสริมสร้างพลังงานในในใจของคุณเสริมสร้าง ศักยภาพในตัวเองของคุณให้เกิดให้เกิดความแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะเพื่อไม่ให้ถูกการกัดกร่อนหรือ การให้มากเกินไปมันคือทำร้ายตัวเอง พลังงานคุณได้หมดไป ถ้าคุณไม่หยุดแห่งการช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้น แต่ถ้าคุณหยุดคุณกลับมาเยียวยา คุณกลับมามองใจตัวเอง กลับมาฟังเสียงจิตใจตัวเองนะคะ และคุณปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างลงนะ และพลังงานของคุณมันจะเริ่มขึ้นใหม่ เยียวยาข้างในของคุณให้มีพลังงานให้มากที่สุด ก่อนที่คุณจะไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ นี่คือเสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณนะนะคะอ่ะยังไงแล้วพี่หมอก็ได้อ่านหน้าไพ่จบไปแล้ว คุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนซื่อสัตย์ คุณเป็นคนยุติธรรม คุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาจิต แต่การที่คุณมีเมตตาจิต และเป็นคนที่ผู้ให้อ่าอย่างเดียวเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะอ่าอะไรสิ่งต่างนะ คุณปฏิเสธบ้างนะคะ ให้คุณปฏิเสธบ้าง คุณเป็นคนดีมาเสมอนะ แต่สิ่งที่คุณให้ไปมันอาจจะ ไม่ได้ดีกับทุกคนนะคะนะ ไม่มีใครมองเห็นค่าคุณนะ ตรงนี้นะคะ ให้คุณหันกลับมามองใจ มาถามใจ มาดูใจ คืนนี้ยังไงแล้วให้คุณกลับไปพักผ่อน แล้วก็ดูใจตัวเองนะคะ อยู่กับใจตัวเอง เสริมพลังงานให้กับใจตัวเองนะนะคะอ่ะยังไงแล้วพี่หมอก็ได้อ่านคลิปจบลงไปแล้วนะคะสำหรับคนเก่งอย่างคุณนะ คุณเป็นคนที่น่ายกย่องนะคะ คุณเป็นคนดีที่สุดแล้วนะอ่ะยังไงแล้วพี่หมอก็อ่านหน้าไพ่จบไปแล้วเนาะก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะรับพลังงานนี้ไปไหมนะคะ ถ้าคุณรับพลังงานนี้ไปให้กดรับเอาไว้นะคะ ยังไงแล้วก็พี่หมอก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ